สวัสดีค่ะ ใครๆก็เรียกพวกเราว่าปลากัด แล้วรู้ไหมว่าพวกเราเกิดมาได้อย่างไร เหมือนปลาอื่นๆหรือไม่ ตามพวกเรามาดูสิคะ ปลากัดพบได้ทั่วไป ตามบึง หนองน้ำต่างๆ และมีหลายพันธุ์ ถ้าเราต้องการรู้ว่าการสืบพันธุ์ของปลากัดเป็นอย่างไร เราก็ต้องมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลา เราต้องเลือกปลาที่เจริญเติบโตเต็มที่ พร้อมที่จะผสมพันธุ์ อายุระหว่าง สาม เดือนถึง หนึ่ง ปี เอ และมีลักษณะอย่างไร ให้สังเกตดูว่า ปลาเพศผู้จะมีสีสันสวยงามทั้งตัว ส่วนปลาเพศเมียนั้น ตัวจะเล็กกว่า สีสันจะซีดกว่า และที่ใต้ท้องจะเห็นปลายสุดของท่อรังไข่ เมื่อได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลาแล้ว เราก็นำมาผสมพันธุ์ โดยแยกปลาทั้งสองตัว แต่ให้มองเห็นกันตลอดเวลา เราเรียกว่าการเทียบปลา เพื่อกระตุ้นความสนใจทางเพศ จากนั้นจะต้องสังเกตกริยาของปลาทั้งคู่เอาไว้ ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน เมื่อเราสังเกตเห็นท้องของปลากัดเพศเมียเป่งและป่องมากขึ้น แสดงว่าปลากัดเพศเมียพร้อมที่จะผสมพันธุ์แล้ว ส่วนปลากัดเพศผู้จะก่อหวอด โดยดูดอวกาศไปผสมกับเมือกเหนียวๆในปาก และพ่นออกมาเป็นฟองเล็กๆจำนวนมากมาย ลอยอยู่ตามผิวน้ำ เอ แล้วมันก่อหวอดไว้ทำไม น่าคิดนะคะ เมื่อปลากัดทั้งคู่พร้อม เราก็นำมาให้อยู่ร่วมกัน สังเกตนะคะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น ปลาจะไม่กัดกัน แต่จะว่ายวนเวียนเพื่อทำความคุ้นเคย ในที่สุด ปลากัดเพศผู้จะงอตัวโอบรัดบริเวณท้องปลากัดเพศเมีย ในลักษณะแน่น นิ่ง และนานค่ะ ทำอย่างนี้หลายๆครั้ง พฤติกรรมเช่นนี้เรียกว่า ปลากัดรัดกัน ในขณะที่ปลารัดกัน ปลากัดเพศผู้ก็จะปล่อยน้ำเชื้อที่มีเซลล์อสุจิออกมาผสมกับเซลล์ไข่ที่ถูกปล่อยออกมาจากปลากัดเพศเมีย นั่นไง เซลล์ไข่หลุดออกมาแล้วค่ะ น้องๆ คะ การปฏิสนธิแบบนี้เกิดขึ้นภายในหรือภายนอกร่างกายของปลากัดเพศเมียคะ เซลล์ไข่หลุดออกมาอีกหลายฟองแล้วค่ะ พ่อปลาจะรีบเก็บเซลล์ไข่ที่ผสมแล้วทันที แล้วพ่อปลาเก็บเซลล์ไข่ไปทำอะไรนะ มันกินเซลล์ไข่หรือเปล่า อ๋อ มันกำลังเอาเซลล์ไข่มาใส่ไว้ในหวอด เพื่อพยุงเซลล์ไข่ไม่ให้จมน้ำ มีเซลล์ไข่ในหวอดเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ เมื่อแม่ปลาปล่อยเซลล์ไข่หมดแล้ว ต้องเอาแม่ปลาออก เพราะมันจะแอบกินเซลล์ไข่ ส่วนพ่อปลาจะคอยดูแลเซลล์ไข่อย่างขยันขันแข็ง มาดูเซลล์ไข่ใกล้ๆกันนะคะ นี่ไงลักษณะของเซลล์ไข่ประมาณหนึ่งวัน ไข่จะกลายเป็นตัวอ่อน วันที่สอง ตัวอ่อนจะออกจากไข่ วันที่สาม จะเป็นลูกปลา ซึ่งจะเกาะอยู่กับหวอด เพราะยังไม่แข็งแรง ส่วนพ่อปลาก็จะช่วยปกป้องอันตรายให้กับลูกๆตลอดเวลา ประมาณหกวัน ลูกปลาจะแข็งแรงว่ายน้ำได้ พอได้สิบวัน ลูกปลาก็จะมีอวัยวะครบถ้วน และเจริญเติบโตต่อไป เป็นปลากัดที่สวยงาม การปฏิสนธิแบบนี้เกิดขึ้นภายในหรือภายนอกร่างกายปลาเพศเมีย